สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
นะครับเราอยู่กันที่ปาท่องโก๋แคมปิ้งกาญจนบุรีนะครับแล้วตอนนี้เราก็คืออยู่บนแพ
นี่
มากับพี่โซเฟอ
วันนี้เป็นพี่โชเฟอร์
ร์
bye bye หน่อยครับ นี่
ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็คือมาล่องแพชมบรรยากาศรอบๆที่พักก็คือที่พักก็อยู่ฝั่งโน้น
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าเรากำลังล่องมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือบรรยากาศดีมากตอนนี้ที่เราถ่ายกันเวลาประมาณ4 โมงเย็นนะครับก็คือแบบเฮ้ยแดดไรๆแล้วก็แบบว่าบรรยากาศคือแบบฟินสุดๆนะครับเขาบอกว่าก่อนจะไปเที่ยวต่างประเทศเราเที่ยวเมืองไทยครบกันก่อนนะครับวันนี้เราก็เลยเลือกกาญจนบุรีกันในทริปนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆกันครับ
คือวันนี้นะที่ปาท่องโก๋แคมปิ้งมีกิจกรรมอะไรทั้งหมดเราเล่นให้หมดกันเลยดีกว่าพี่ตั้ม
เล่าให้ฟังก่อนมีอะไรบ้างก็มีนะคะเป็นล่องแพนี้แหละคือชมบรรยากาศรอบๆแล้วก็มีพายเรือคายักนะครับแล้วก็มี
ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานรอบที่พักแล้วก็มีเนี่ยเขาเรียกอะไรสเก็ตน้ำอะบอร์ดอะเล่นบอร์ดอะก็คือยืนบนแผ่นแล้วก็ถืออะไรแบบไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือซึ่งพี่ตั้มเล่นไม่ได้แน่นอนเพราะกลัวน้ำมาก
แล้วเย็นนี้เราจะกินอะไรกันดีอะพี่ตั้มเราติดเกาะ
ติดเกาะเหรอเย็นนี้เราจะไปทำแบบว่าส้มตำก็คงจะยากเนาะ
ยากไป
แฮมเบอร์เกอร์คงจะยากเนาะ
ยากไป
พิซซ่าแล้วกัน
ขอนี่ได้ไหม
อะ
หมากระทุ หมูกระทะ
หมูกระทะแล้วกันวันนี้นะครับง่ายๆกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเราสั่งที่พักนี้เลยอันนี้คือแบบว่าเรามาเที่ยวเองนะก็คือแบบเขาอยากจะรีวิวความสุขความแบบว่าฟินๆในวันนี้ให้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้กันก่อนจ้า
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรแนะนำผู้ใหญ่เฮ้ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
ขณะนี้เราก็นั่งกันอยู่บนหัวเรือหรือว่าหัวแพนั่นเองนะครับก็คือแบบชิวๆไปเลยนี่ดูบรรยากาศก่อน
อันนี้คือล่องแพไม่เปียกนะพี่ตั้ม
แพแห้ง นะครับนี่ภูเขานั้นกาญจนบุรีเขาก็มีของดีเด้อนะครับ
คือบรรยากาศวันนี้เย็นสบายมาก
ครับเย็นสบายมากแล้วก็แบบว่า ไม่มีฝนด้วยเขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกแต่พี่หนิงพี่ตั้มคือโชคดีนะครับไม่เจอฝนนะครับอันนี้คือมุ่งหน้ากันไปเรื่อยๆนะครับ
เขาบอกว่านู่นเลยจะขับไปยันประเทศยุโรปเลย
ใช่หรอ เรามาดูกันเรามานี่ดีกันจินตนาการกันว่าเราเห็นก้อนเมฆก้อนเนี้ยเป็นอะไรแต่พี่ตั้มมองมันเป็นกอซิล่า
จริงเหรอ
นี่ดูสิ ดูไหนนิ้วอยู่ไหนนี่เป็นปากบนปากล่างนี่ลูกตา เฮ้ยเหมือนกอซิล่า
เฮ้ยแต่พี่หนิงมองเป็นอะไรรู้ไหม
มองเป็นอะไร
มองเป็นหมาพุดเดิ้ลอ่ะนี่ตรงนี้คือปากนี่ตรงนี้คือจมูกและตรงนี้คือมัดจุกอยู่
มัดจุกอ๋อเป็นหมาพุดเดิ้ลโอ้โหน้องๆเห็นเป็นอะไรกันบ้างครับจินตนาการล้ำเหลือมากเลยนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้างเห็นเป็นตัวอะไรอันนี้เห็นเป็นก้อนเมฆเลยนะครับอันนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจบจากตรงนี้เราจะไปทำกิจกรรมให้ครบกันเลย
ได้
พายเรือคายัก
พายเรือคายักขอเป็นพี่หนิงเป็นคนพายดีกว่า
มีพายเรือคายักมีอะไรอีก
พายเรือคายัก
ปั่นจักรยาน
นะ
เล่นบอร์ดแต่คิดดูก่อน
คิดดูก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมกลัวหัวเปียก
แต่มันต้องเปียกไงก็ต้องอาบน้ำไงแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักด้วยว่าเต็นท์จะคือแบบว่าติดแอร์
ไปดูกันว่า1วันของพี่หนิงพี่ตั้มเนี่ย เรามาทำกิจกรรมอะไร
นี่คือเราหนีนครปฐมมานอนเต็นท์กันเลยนะ
ใช่
นะครับโอเคตอนนี้เราก็ล่องแพนั่งชมวิวกันมาจนถึงนะครับฝั่งแล้วอันนี้ก็คือที่เราพักอยู่นะครับปาต้องโขแคมปิ้งนะครับ
มีคนพายเรือคายักด้วย
นี่มีคนพายเรือด้วย
เดี๋ยวพี่หนิงจะไปพายให้ดูนะ
เดี๋ยวจะลงไปพายเล่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตั้มจะเป็นคนถ่ายนะครับนี่ เราถึงฝั่งไม่มีเรือใบด้วยอ่ะ
อะไรนะ
เรือใบลงได้ปะ
ไม่ได้นี่เขาเป็นนี่พ็อปประดับสวยๆ
อ๋อแบบว่า background เฉยๆแต่เรือใบน่ารักมากเลยนะ
แล้วคือดูที่พัก
ทำไม
สวยมากบรรยากาศดีมากเลยพี่ตั้ม
เนี่ยนอนตามเต็นท์ตามรายแบบนี้นี่สะพานนี้เดี๋ยวเราต้องเดินกลับ สะพานนี้กันนะครับ
แล้วคือบรรยากาศที่นี่นะเป็นห้องแอร์ด้วย
ห้องแอร์
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศ ทุกมุมเลยมาให้ทุกคนได้ดูกัน
ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่บอกว่าวันนี้ดีใจมากที่ อากาศดีลมดีแล้วก็ไม่มีแดดเยอะแล้วก็ฝนไม่ตกที่ดีที่สุดเลยแต่ตอนนี้
ถึงฝั่งแล้ว
ถึงฝั่งแล้วฉันจะลงยังไงก่อน ฉันลงยังไงก่อน ลงก่อน
พี่หนิงจะเป็นคนลงก่อน
อ่ะพี่หนิงไป
แล้วให้พี่ตั้มเก็บบรรยากาศให้น้องๆดูแล้วกันนะ
<laughs> ลงไหนอันนี้เอาหัวนี่มา นะครับตอนนี้
นี่เป็นพี่ที่คอยดูแลเรา
กัปตันนะครับวันนี้กัปตันเจ้าของสีทาบ้าน
เขาบอกว่าปาท่องโก๋แคมปิ้งอ่ะ
<laughs>
ของที่อร่อยเลยก็คือปาท่องโก๋ที่ตั้ม
แปลกเนาะปาท่องโก๋อร่อยเว้ย <laughs> ชื่อปาท่องโก๋อร่อยเนาะ
ใช่นี่ขึ้นฝั่งนะ
ขึ้นฝั่งแล้วนะเดินไปนี่เราโชว์เสื้อชูชีพด้วยปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋แคมปิ้ง
<laughs> ปาท่องโก๋แคมปิ้งครับ ไปเรื่อยๆนี่ก็คือกลับมาเข้าฝั่งเพื่อจะลงเรือคายักกัน
ลงเลยปะล่ะ
ก็ลงเลยดิรออะไรล่ะวัยรุ่น จัดไปอย่าให้เสียไม่เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะน้ำ
เดี๋ยวน้ำท่วมแล้วคือ ใส่รองเท้า <laughs> มาลุยน้ำกัน อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ลงเองได้ไหมอ่ะ
ได้
ได้นะ แหน่ใจหุ้ยน้ำอะไรกระเด็นเหมือนฝนจะตก
อุปกรณ์พร้อม
อุปกรณ์ครับอันนี้เป็นไอ้นี่นะครับไม้ปั่นหู
ไม่ใช่
ฮะ
สากกระเบือ
ไอ้ไม้พาย
เอาพายนะ
อ่ะไป ไปนะครับ ฮึบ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  เดี๋ยวแกะให้ลงไปก่อน เอาไง
แกะเองได้
แกะเองก่อนนะ แกะนะครับตอนนี้เราต้องแกะเชือกก่อน แกะเชือกตรงนี้
แกะแล้ว
แกะแล้วหันเรือมาเฮ้ยหนิงฝนตกอ่ะเพิ่งจะชมอ่ะ <laughs> ฉันอุตส่าห์ชมเธอนะฝน
ทำไมต้องขอ
<laughs> โอ้ยเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวยังไม่มีออกอะไร นะครับ สบายไหม สบาย ไปไปกลับกรุงเทพ ไปเจอกันกรุงเทพเด้อ
ไปแล้วนะ
ไปเลย เราจะไปปั่นจักรยานเล่นกันต่อนะครับ ไปแล้ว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  ก็คือรวมค่าที่พักวันนี้ทั้งหมด 3,000 บาท 2,900 2,900นะครับ อันนี้เป็นวันหยุดยาวเนาะที่ตั้มมาเที่ยวกันวันที่ 22 23 ตุลานะครับ ที่เรามากันนี่ ก็คือเป็นวันหยุดยาว 3,000ไอ้2,900 2,900ก็คือพายเรือคายักได้เล่นเล่นบอร์ดบอร์ดอะไรเขาเรียกอะไรนะ อะไรบอร์ดนะ เซิร์ฟสเก็ตในน้ำเหรอ เออ อะไรประมาณนี้แล้วก็เล่นแพได้นะครับ ทุกคนอ่ะแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวพายเรือเล่นกันแป๊บหนึ่งฝนก็เริ่มลงหน่อยๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลงหน่อยๆ ก็คือแบบบรรยากาศดีนะครับ โอเค เจอกันด่านต่อไปจ้า
ต่อไปนะครับ เราจะให้พี่ตั้มนะครับ ลงไปเล่น surfboard กัน
เด็กๆเลย
ทำไมอ่ะ
surfboard เขาบอกว่ามันจะหล่นน้ำจะน่ากลัว
พี่ตั้มไม่กลัวเปียกเหรอ
นี่โตโน่ก็โตโน่เถอะ
เออ เออ
โตโน่ว่ายน้ำข้ามไปลาวแล้วก็กลับมาไทย
เออ
เจอตั้มมา
เดี๋ยวแต่เราว่ายน้ำไม่เป็นนะ
เรามันคนมีคาถา
จริงเหรอ
คาถาได้อีก
โอเค
มาเริ่มหนึ่งสามเริ่ม
ไปนะ ทุกคนตั้มเล่น surfboard แล้วครับอุ้ย อุ้ยเก่งมากครับอุ้ยโตขึ้นลมแรงมากครับพี่ตั้ม ลมแรงมาก เหาะหน่อย
เรื่องมันจะอ่อนก่อน
เก่งมากเลย
เก่งนะ
เก่งมาก
โตโน่ก็โตโน่
เอางี้ ไปขี่จักรยานเถอะไปไป ตามไปเลย
ตอนนี้เราไปไหนกันต่อพี่เอง
ขี่จักรยานครับพี่ตั้ม
เออขี่จักรยานไปเราไปหาจักรยานกันก่อนตอนนี้
อันนี้คือ
ฮะ
ให้ดูบรรยากาศนะบรรยากาศดี
ช่วงนี้ก็ประมาณ5โมงกว่า
ครับผม
5โมงกว่าๆก็คือแดดรำไร
ใช่
คือได้คือวันดือมาก
เมื่อกี้เราเจอ FC ด้วย
ใช่ไหม
อยู่เต็นท์ข้างๆเลย
หรอ
เออ
เออเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาซ้อนจักรยานเรา
ใครเจอพี่หนิงพี่ตั้มที่ไหนนะครับน้องๆเข้ามาทักทายมาขอถ่ายรูปกันได้เลยไม่ต้องอายนะ
ใคร ใครที่ทักแล้ว
ทำไมครับ
เราจะมีรูปเป็นที่ระลึกให้ด้วย
เออเป็นรูปโปสการ์ดเล็ก
เออรูปเนี้ยมีแค่ไม่มีจำนวนไม่กี่ร้อยใบนะ
ๆเราจะทำมาเป็นรุ่นๆนะ
เออเราจะเปลี่ยนเซตละใบแรก
รุ่นแรก
รุ่นแรกเป็นสีเหลืองแต่รูปเป็นสีชมพู
ใช่
รอลุ้นรุ่นต่อไปใครที่เคยได้แล้วก็เอาใหม่ได้
ได้เลย
ใครเจอก็คือทักอ่ะไปตอนนี้ก็คือ เจอจักรยานแล้วแต่ทีนี้
ใครจะขับ
ใครจะเป็นคนขี่จักรยานฮะ
พี่หนิงมีเกมให้พี่ตั้ม
ทำไง
เรามาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
เอาคนชนะหรือคนแพ้ขี่
เอาคนชนะ
ชนะขี่ โอเค ยังเอายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อุ้ยพี่หนิง
เอ๊ะ ไปปั่นเลย
ตอนแรกบอกว่าพี่ตั้มปั่นนะเนี่ย
เออพี่ตั้มหอมแล้วพี่หนิงไปปั่น ใครโทรบอก เอาสีอะไร
จักรยานสีแดง
จักรยานสีแดง เออ เราจะปั่นจักรยานกันนะครับ กิจกรรมสุดท้ายในวันนี้นะครับ เพราะว่าคืนนี้เดี๋ยวจะมีปาร์ตี้หมูกระทะ ฟังดนตรีชิลๆ แต่เราก็จะไม่ได้ถ่ายถึงตอนนั้นเนาะ เพราะเดี๋ยวจะมีแบบว่า เผื่อเราเมา
กินด้วยเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไปนู้นเลย
อ๋อ ไปเลยนะ
ไปเลย หมุนไปหมุนมา ก็คือความจริงอ่ะเราก็คือปั่นได้รอบที่พักเลย แต่คือพี่ตั้มก็ให้ปั่นแถวนี้ก่อนเพราะว่าคนเดินตามไม่ไหวกับตากล้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยตรงนี้เขามีรถ ATV ด้วยนะแต่ว่าตรงนี้ต้องเช่าเป็นชั่วโมงเนาะก็เลยเดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะเล่นไหมปั่นจักรยานไปก่อนนะครับอันนี้เราคือทำกิจกรรมที่แบบพร้อมกับห้องพักที่เราจองมานะครับ
คืออะไรเล่นฟรีเล่น
เล่นของฟรีไปก่อนนะครับ ปั่นไปก่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็นไอ้นี่ด้วยเป็นร้านอาหารแบบว่าเป็นคาเฟ่กาแฟนะครับตอนเช้าก็จะมีอาหารว่างด้วยโอ้โหมันมา คลิปนี้นะครับน้องๆก็คงจะได้รับความสนุกจากช่องหนิงตั้มซุปตากันไปมากมายกันทีเดียวนะครับ
สำหรับใครที่ชอบ EP นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดความสนุกในตอนต่อๆไปนะ
ตอนนี้นะครับขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วก็จะรอแบบว่าดินเนอร์คืนนี้เป็นหมูกระทะพร้อมกับดนตรีสดของทางที่พักนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับเจอกัน
หมูกระทะ
EP ต่อไปจ้ะบ๊ายบาย